กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครั้งที่สี่สิบเก้าตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชลัด ชันนิกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระฤทธิ์และมนต์ต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอถึงข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อกับพระชนะในบทสวดของพระสวด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาอัจฉตุเทวตา สัทธัมมังนุมิสาราสัสสะนุยัตตะขามขนัง สังเคมิอนักกาเมจะรุเปสิติสเตเตสัทธานิเขวิมาเนทีเประเทจะ คาเมตลุวะนะคาเน เอหาวะธมหิงเอเตกุมภมาจยันตุเทวายนะคณวิสเม ยัคขคันธัพพนาคาติติตตาสันติเกยังมุนิวาสา ททโวเมนันตุนันตุ ธัมมะวนากโลอายัมวันตาธัมมะสวนากโลอายัมวันตาธัมมะสวนากโลอายัมวันตา บทที่สองบทบูชาหน้าตาอิมินาสการเรนะพุทธังปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวัน พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ยวาคาโตวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิปฏิปันโนวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดธรรมสิกขาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสมาคมปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดระยะคาถาบทที่หกนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวชนะโสติเมโหตุสานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวนะโสติเมโหตุ บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกโสวิหารติ ปิสาวสมิงมหาเวนะมหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจปเตเหติภิกขุสเตหิตเพเหวะอรันเหติหิสเตหิจาโลกาสุเตหิจจบาเยเวนะสันนิปติตาโหติภวันตังสสาย ทัสสนายะภิกขุสัญญ กัจจะ ระโขจตุนางสุทาวตกิยานังเทวนังเอตทัสโสติ จะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ อติปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิตเพเหวะอรหันเตหิสัสหิจะโลกาทตหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสัตยังยนุนะมะยัมปิ เยนะภควาเตนุปะทะกเมยะ มาวาสังติปติตวาภควันโตสันติเกปัจจคถาปเจเทวินติ อัตโขตาเทวตาเสยติมหาภะปุสิโตสัจติตวาพหาจปาเรยะสสิตาลวาวนา อังมิเยนะเอวะเมวะสุทาเวสุเทเวสุอันตาหิภควันโตปุตโตปัตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวตาจายจักมันตังวัสุสาพตังวัสาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาอเพสิ มหาธรรมโยววาวนิเทวกายาสมาตาคาถามติสังมังติเอวะปลาทิตสติ อัตโขอาภาละเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิภิกขภิกขโวสมัติโตติจังเนโนสุขทัสถุง สารทิวะเนตานิคะเถตวาอิทิยานิลคันติปัตติตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอเภสิยตะกิลังเทตวะปริตังอิตากิลังโหหจะเมฆา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาลาสุตันตาสุสูนาคติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอเภสิเยกิจิพุทธังสรณังอัตถะเสสิติปัจจวคามิสยานุสังเหหังพยายังปริปุเสนติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลปัสสุเทวตาสันนิปติตาพุทธ อัตถคตาทัสสานายังภิกขุสักขจะเยปิเทภิกขเวอภสุ อติตาทัสสนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิสันตนังอัตปาเทวะเทวตาสันติตาเหสุงเทยตาปิมหังอเตอิเทปิเตภิกขเวภาวิสันตินาคาตาอรหังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละยมเยวะเทวตาสันนิปติตาวติเตยติปิหังติเตติสมิงภิกขเวเทวยานัง นามานิติสยมิงภิกขเวเทวกายังนามานิติสมิงภิกขเวเทวกายังนามานิตังสดานาถาสาธุถัง มนะเสนะโทนินาภาสิติติเทวันทุโตเตภิกขุภควโตปะปัจจโสสุงภิกขปตาเอตทโวจะ สิโลกมมนุกัสสามิปะทุภาทัสติสาเตสิตาทิสัพทังปฏิทิตาสมาธิตาปุถุติหัตตติจาโลมะหาสาพิสัมปุ โนโอทาตมัสสาสุทาวิสัพสนาปสิราโยปจาเสตาเสตาวะเนกาปิลวัตเวอัตโตตโตอมันติสัทธาตวเกรณีรเตเยรวนานังสิตาเตวิชนะทวิกโวเตจะปะมะกะลุงสุทาสุทาวเสนังเตสัมปะตุระหงยานัง อามานุสาวตตังอเปสาตะคุงสุหตุสาตตังสตังเอกาสตทนัง อมานุสาสมัตถสงอเปเปเกนะทหสุงทิสาตภาภกุมมหาสตะระวังสุจาภววิกตาจะสุกมาตุตา โตอามันติสถาทวเกรเนรเตเทวกายาภิกันตาเตยุชานาภิกโวเยเยโวหังทิยกิสมิงคิลาหิยปันพโส สัตตหสวายขามปาปา กาปิลาวัตตวาอิทิมันโตยุติมันโตนะสันติโนมนังนาภิมุสุนังอภิติงนังยสันนาสามีหานักขานันตวิโนตุโตติมันโตนะโนสุโนรัตนาภิกามุภิกุนังตมิติงวนัง โมทมานัง อาราธิกายจะหัสสายขานันตวนิโน อิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนธรรมนาภิกามุกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสาสายขานันตวโนยุมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมธรรมนาภิกามุกุนังสมิติงวนังเวสาวิกาปัจจตสายขานันตวโนยุมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนธรรมนาภิกามุกุนังสมิติงวนัง กุมิโรราชาคาหิโกเวปุสาสารินาสตังปิญโยนะตตาทนังยขาปนังปริปุตตสิกิมมิโรราชาหิโกปุสภาสมิติงวนัง ปุริมาจทิสังราชาทธาตโตตปัสสาสติคัตถปานังอธิปติมหาราชาสันติโสพุทธปิทาภะคะโวทานานามาปลายที่มันโตที่มันโตนั่นโตสันติโนนะนาภิกมุงนังทิติงวนัง ทักขินังจทิง ทิสังราชาวิโรธปะหปราภาสาติคุมพระมานาธิปติมหาราชาสันติโสพุทธปิทาภะคะโวอิทินามามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโตนะนานาภิกมุงนังทิติงวนังปัจฉิมะจติสังราชาวิรูปโกปสาตินาคาปฏิปติมหาราชาสันติโตพุทธปิตาภะโวทานามาปลายทิมันโตทิมันโตนะมันโต ยสันติโนโมทมนาภิกามุกุนังสมิติงวนังอุตตรจาติสังราชากุเวโรตปสาสติยขานาอธิปติมหาราชาสันติโสพุทธปิตาภะโวทานามาปลายทิมันโตทิมันโตนะมันโตสันติโนนะนาภิกามุกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังริตโตจักขิวิรุณโกวิจาเมติวิรุณปโกทุเววุรสติสังริตโตลมหาราชาตันตปตาตตุรติสาพระธรรมนาตตสุเวกาปีระวัตเทตเถมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาตถา มายากุเตนตุเวเวนตุวิภูจะวิภูโตสหจะทโนกามาตเทนตุจะอินทุมันทุกินทุนังอาปมาโมมะกะเทวสุโตจะมาตันติจิตสะเทโนกทัคันทัพโนนะโลราชา ชะโนสโภ อากูปัจจสิโกสิโขเจวติปาลูสุริยะวัจจถาเอเตจะจะทาชโนคันทัพพสหสาธิภิโนคนานังภิกมุง ภิกขุนางสมิติงมนังอัตคูนาตาตากาวเทตวาสหสัจชาสบาสอาคูปยาสหสันติภิกามนุสสัญญาอาคูนายาสัจโนอรโนมะคะโก โสปาคาสมิติงมนังเยนาคาราเชสาราสันติทิปราทิชาปฏิปิตกุณตคุ วิหารสาเทวจักตาจิตตาสุปันนาอิติเตสามานังอภาวัญจตานาคาราชานามาสิสุปันนโนเคมามติกาสิพุทโธสหหิวะจหิอุปวัญญานาคาสุปันนาทานังมกังสุพุทธังจิตาวิวชิรหัตเถนะสมุทังอุสลาติตาสนโตวาสสันเตเตอิทินาโตวัจสิโนอรัญญามหาวิสมาสุราธานาวา เวคัส เววาติติสุจิติจะปหาราโทนะมูจิสหสัจจะตพิกมตานังสเพจโลจะนามกาไสนะหิวตาปริงเตนังละหุวตะปะมามะคังสสามโยธานิพันติเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชยาโคปัจจมาภุวรุณาลุนาเทวาโสโมจัสสาสหเมตตาวุนายิกาอตุเวอสันติโนทเถเทธากากายาตเปนันนันตวนิโน อิทิมันโตยุติมันโตนันโตตันติโนนานาวิมุนังวิติงวนัง เวนันตุจะเทวาสหารีอาเสจะอัสมาจตุทุเวยมาจะทัสสุปสินาเทวาจะทักขุวปุริกตาอุสิสุปสิสาเทวาสุยกาอุโบรักขิตาอนักตินาปุริกตวาอาคูตลวะหากาวสุนางวัสโทเสโทสังโฆปริปุรินโตพระเสเทเตธากายาสเพนันนันตวานิโนนิมันโตจิมันโตนะโตสันติโนทานามิมุนังติวนัง อรกูสาภูเทวาจระมัคคิสมาอาริกกตกาจะโชชาจะอุปมาบุปานิตาภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตตุตาจะเอนะสกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวัสสเนทิโนสเตเตตาตากายาสเพนันนันตวานิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมนะอาราธิกามุมุนังตมิติงวนังตนะมหาธรรมนามานุสามานุสาสุตาอิตาสุสาธิกาอาคูอาคูปันโนปัสุติกาอัตคูหยโยเทวาเยจาสติตาสมิโนปะละคามะละกาวาคาอาคูเทยาสันติโนเทเทเทอาสัพเพนันตวันทิมันโตติมันโตนะโตสันติโนนะนาวิมุงตังนิตึงนัง สุกากรุมาลุนาอาคูเวกานัสสาตาโอทาปัญจาปริโคอาคูเทวาวิชขานาทันตมาริยคามิสกายสันติโนทนายังอาโกชโนโยทิสาภิสติทเทเทสยาสเพนันตวันทิมันโตทิมันโตนะโตสันติโนนะนายิมุงนังนิติวนัง เขมยานิตายามาสันติโนติทิปัตตตตเทธาโยตินามาจาสสาวิมาสกิโนอากูตกูปรินิมิตาเททเทเทธายาเพนันตวันนิโนทิมันโตทิติมันโตนะมันโตสันติโนนะนาวิมุงนังทเทเทวาริยาตเพนันตวันนิโนนามันวะนะอาคุมเยนจาทิตถาสหปาจุดาสกิมังโอตามิกัมนันวัง ทะเกโมคลานังนาคังยทวังอสิตาติตังสุภมาปรัตมิโตจปุนาทิมโตสหาสนันตุมาทิโสจะโสภคาสมิติงวนังสหธรรมาโลกานังมหัมปติติสุบันโนสุติมันโตมิเสโมสันติโตตเทเทสลาอาคูปจาวติโตโตสมติอาคาอริโตปะริวาริโตเตจะสเพ อภิกันเตสินเทเทวาสพมเกระเนอภิกมิมิสมาปฏิยาเทอัตตตะอภิคตโวธรรมันตาปริวาเลทามาโวมุติตาเอโกตินางอิติกันตมเสโนกสาเสนังอเภสยิปานิอนุหันตัง พลังกตวาเพระวังอายสาวสุโธเมโขตยันโตสุยะโปสาโสปฏิตังปันโตตยังสุเสอภังวิทยะละวาวาคิตวาจักขุมาลาโตมัญญังสตังสวเกระเนลาเตสมัสสะอภิกันตาเทวินาภิกขโว เตจะอปะมะ กะลุงสตวาพุทธศาสถานังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมปิชยุงจะเพสาสังฆามาวัติสันติโนโตมันติสาภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ